รีวิวเล three in one สองรุ่นรสแซลมอนแซบซีดและกลิ่น popcorn mix เล three in one ฟังดูเหมือนพวกชื่อกาแฟสำเร็จเลยว่ะ ชงพร้อมดื่มอะไรแบบนี้ instant นะ three in one นะ มันออกรสใหม่บ่อยไปว่าคุณผู้ชมคิดว่าอ่ะไอตัวเนี้ยคุณผู้ชมคงจะเคยเห็นในท้องตลาดแล้วแหละ มันวางขายมาได้สักพักหนึ่งละ ก็เป็นตัวที่ฮือฮานะครับ มันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆ อย่างที่พี่ซันบอกทุกคลิปรีวิวมันฝรั่งทอด โดยเฉพาะไอ้ยี่ห้อนี้นะ เล่นการตลาดแบบสุดๆนะครับ ก็พูดเหมือนกันทุกคลิปว่าเหมือนกับทำออกมาให้พี่เอามารีวิวนะ โอเค เราคิดว่ามันจะเป็นยังไง ครั้งแรกที่เราเห็น product เนี้ยแล้วก็แนวคิดที่ว่ามันมีสามรสอ่าในห่อหนึ่งคือจริงๆแล้วมันคือรสเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นสามสไตล์อะไรแบบนี้นะครับอ่ามันก็จะมีความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะ เหมือนกับว่ามีรสชาติที่แตกต่างกันสามรสในหนึ่งห่อพี่ซันยังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะ unbox พร้อมกันกับคุณผู้ชม แล้วก็รับรู้ความรู้สึกแรกพร้อมกันเลยนะ ครั้งแรกที่เราเห็น product เนี้ยเราจะงงว่ามันมันมันจะแบ่งยังไงวะ เพราะว่ามันอยู่ในถุงเดียวกัน มันจะใส่มาสามสามรสอยู่อยู่ในถุงเดียวกันเหรอ แล้วมันมันมันไม่ได้มีช่องแบ่งใช่ไหมมันก็ปนปนกันรสมันก็ ปนปนกันมั่วๆกันอย่างเงี้ยเหรอ มันก็คงเป็นโทนเดียวกันแหละนะ แต่เขาทำออกมาเป็นสามเวอร์ชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นสามเฉด เพื่อความชัดเจนนะ วันนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษตัวช่วยนะครับ นี่ถาดที่มีสามหลุม ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ถาดใบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ดูธรรมดานะ แต่ว่ามันหายากนะครับ ไปหาที่ร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทไม่เจอนะ ต้องเป็นร้านทุกอย่าง ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มมาอีก ห้า บาท จะเจอไม่ใช่ เออ เห็นมันเป็นของธรรมดาแบบนี้ แต่ว่ามันหาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไอ้ถาดแบบนี้นะ ในโรงเรียนประจำก็ไม่มีนะครับ ตกลงอันนี้กูจะมารีวิวเลหรือจะมารีวิวถาดกันแน่วะ อ่า มันเป็นของถาดใส่ snack เวลาเราไปปิกนิกนะ มันเหมาะมากสำหรับที่จะเอามาเป็นอุปกรณ์ใช้รีวิวเลตัวนี้นะครับ มันมีสามหลุมพอดี เดี๋ยวพี่ซันแกะตัว popcorn mix ก่อนแล้วกันนะ Save the best for last นะครับ คิดว่าตัวนี้อร่อยเก็บไว้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันรอดก็รอด ถ้ามันไม่รอดก็ ไปคิดรสใหม่มา <laughs> อ่า ดมกลิ่นก่อนนะครับ กลิ่นสัมผัสแรกของตัว popcorn mix นะ คุณผู้ชมนะ เมื่อคุณแกะซอง เปิดหลับตาแล้ว สูดกลิ่นไปคุณจะได้กลิ่นเหมือนข้าวโพดย่างไม่ไหม้ อ่าข้าวโพด นะตามตลาดนัดนะครับ street food กลิ่นแบบนั้นเลยกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับ ขาดแค่ควันนะ เดี๋ยวพี่หาไม่มีจุดไฟ เหมือนมากนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยเดี๋ยวพี่ซันจะแยกออกมาใส่กล่องให้ดูนะครับ คือ จะบอกว่าพี่ซันรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นอันไหนอันไหนเพราะว่า มันแตกๆเละๆ <laughs> รู้ได้เพราะว่าตัวสีสีมันบอกอยู่มันเหมือนข้าวโพดย่างไม่ไหม้ว่ะนี่เป็นยังไงรีวิวของพี่ซันละเอียดยิบนะครับแยกออกมาให้เห็นเลยนะในถุงหนึ่งมีสามรสนะครับสำหรับถุงเวอร์ชั่นกลิ่น popcorn mix นะ ก็อันนี้จะเป็น ตัว butter corn นะครับ อ่าหลุมนี้นะ butter corn นะ อันนี้ cheddar cheese อ่าสีส้มๆนี่ cheddar cheese นะครับ แล้วก็ตัวนี้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็เป็นตัวคาราเมล ซึ่งสีสันมัน มีความแตกต่างกันกับตัวหน้าปกอยู่ ตัวคาราเมลนะครับสีมันไม่ได้เข้มเท่านะเนี่ยสีมันอ่อนกว่ากันเยอะเลยนะครับส่วนไอ้ตัว butter corn นะกับตัว cheddar cheese เนี่ยสีใกล้เคียงอยู่นะอันนี้พูดถึงสีสันนะครับเพราะว่าคุณมาแนวแบบนี้คุณจะต้องเล่นสีด้วยนะพี่ซันก็จะให้คะแนนสีด้วยนะครับอ่าตัวนี้จะพิเศษนิดนึงสำหรับรสชาตินะตัว butter corn ก่อนนะครับ อืม มีรสหวาน มีรสหวานเหมือน sweet corn แต่ว่ารสสัมผัสมันเนี่ยคือมันฝรั่งแน่ละสิมันเป็นมันฝรั่งทอดนะครับ คุณจะไม่เคย ได้ลิ้มรส เลรสชาติแบบนี้มาก่อน มันมีรสหวาน หวานไปเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้หวานมากนะแต่ว่ามันไม่มีรสอื่น กินเข้าไปเนี่ยมันจะหวาน หวานเหมือนข้าวโพดหวานอย่างนั้นนะ อ่าแล้วก็ตัว cheddar cheese สีส้มๆนี่นะ ก็ไม่เค็มนะฮะ คงเป็นเพราะว่ามันอยู่ถุงเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบ มันมีรสแน่นๆมีกลิ่นชีสฉุนๆอ่ามันมีกลิ่นชีสฉุนๆนะ มันมีรสแน่นๆแต่ว่ามันไม่ได้เค็ม มันไม่ได้เค็มโดดไปนะมันมันอยู่ในโทนเดียวกันอยู่ในถุงเดียวกัน ส่วนคาราเมลเนี่ย น่าจะหวานกว่า ตัว butter corn พี่ซันคิดอย่างนั้น อือหือ คาราเมลคือหวานสุดนะครับ สรุปว่าถุงเนี้ยแม่งหวานนะ three in one สำหรับตัว อ่ากลิ่น popcorn mix นะครับ หวานทั้งสามรสเลยนะเดี๋ยวพี่ซันให้คะแนนนะครับ คะแนนสีนะครับเป็นคะแนนพิเศษนะ เลกลิ่น popcorn mix นะครับ ฟังคะแนนนะครับ กลิ่นพี่สันให้แปดนะกลิ่นจำลองออกมาได้เหมือนกับพวกข้าวโพดนะหลับตาดมกลิ่นเนี่ยแบบได้เลยนะครับเหมือนเป๊ะเหมือนมากนะครับเหมือนที่สุดละ พี่สันให้แปดเลยนะครับ รสชาติอันนี้โดยส่วนตัวนะถ้าใครชอบหวานไปบวกคะแนนเพิ่มเอาอีกสักคะแนนหนึ่งนะครับพี่ซันให้เจ็ดเท่านั้นนะพี่ซันเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะครับอันนี้มันปรุงรสมาดีอยู่มันกลมกล่อมอยู่แหละพี่ซันก็เลยให้คะแนนแบบเกรงใจเพราะว่าถ้าไปกดคะแนนมากเนี่ยมันจะเป็นอคตินะครับตัวพี่ซันไม่ชอบกินหวาน ส่วนรสสัมผัสเนี่ยก็เป็นมันฝรั่งทั่วไปให้เจ็ดนะครับคะแนนพิเศษคือคะแนนสีนะสีสันเนี่ยสวยอยู่กลมกลืนกันนะเล่นเฉดเล่นโทนได้ดีนะครับพี่ซันให้คะแนนพิเศษไปนะครับอีกห้าคะแนนสำหรับคะแนนสีนะครับเต็มห้าให้ห้าเลยนะ อ่ะคราวนี้เรามารสแซลมอนแซ่บซีดนะครับซึ่งเป็นความหวังของหมู่บ้านพี่ซันหวังใจกับตัวนี้มากเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะ มันก็คิดแล้วแหละว่าเปรี้ยวกับหวานนะมึงไม่โดนตัวไหนมึงก็ต้องโดนตัวหนึ่ง <laughs> มึงไม่ชอบหวานมึงก็อาจจะชอบเปรี้ยวมึงไม่ชอบเปรี้ยวมึงก็อาจจะชอบหวานนะครับ อ่า ดมกลิ่นก่อนอือหือกลิ่นไทยๆนะครับ แซลมอนแซ่บซีดกลิ่นมันจะมีกลิ่นไทยๆแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะอะไรมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า มันมีกลิ่นเปรี้ยวอ่าเหมือนพวกมะนาวนะอาจจะเป็นตัว lime นี่นะมันก็จะมี chilli นะอันเนี้ยอ่ามันมันจะเป็นรสเผ็ดนะครับแล้วมันก็จะมีตัวแซลมอนอ่าแซลมอนแล้วก็ตัวมะนาวนะครับเนี่ย คือแบบสไตล์พี่เลยเนี่ยรสชาติสามตัวเนี้ยคือเป็นอะไรที่พี่ชอบมากนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ถาดอ้าวถาดไม่ว่าง ขอให้ถาดว่างก่อน ว่างแล้วเฮ้ยพอกินรวมกันอร่อยว่ะ <laughs> เหมือนอัดแน่นไปด้วยรสชาติความหวานเต็มปากเลยเดี๋ยวเรามาแยกชิ้นกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ได้อ่านส่วนผสมด้วยนะว่ามันใส่อะไรให้กูกินบ้างวะกินไปแล้วถุงหนึ่งนะครับมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ไอ้พวกมันฝรั่งน้ำมันพืชเครื่องปรุงรสเงี้ยอ่านไปมันก็เท่านั้นนะเหมือนเหมือนกันทุกถุงนะครับเครื่องปรุงรสมันก็ไม่ได้บอกว่ามันใส่อะไรนะมันก็บอกแค่เครื่องปรุงรสแล้วก็นอกนั้นก็เป็น อย่างที่รู้กันนะครับ ขาดไม่ได้ ผงชูรส นะ วัตถุให้ความหวานก็เป็นแอสปาร์แตมนะครับ สำหรับตัวรสแซลมอนแซบซีดเนี่ยแยกค่อนข้างลำบากนะครับต่างกันกับไอ้ตัวข้าวโพด popcorn mix เพราะว่ามันจะมี ตัวแซลมอนกับไอ้ตัว chilli เนี่ยสีมันใกล้เคียงกันมากนะครับแยกยากมากถ้าไม่ชิมเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยตัว chilli เนี่ยสีมันจะเข้มกว่านิดนึงนะแล้วไอ้แซลมอนเนี่ยมันก็ลมควันมาสีมันก็จะออกส้มๆแดงๆคล้ายๆกันนะครับแต่ตัว lime เนี่ยอ่ามันจะชัดเจนมันจะเป็นสีเขียวแล้วมันจะมี texture อยู่นะครับอ่ามันจะสีมันจะเขียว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 อ่อนๆแบบนี้มันแล้วมันจะมี texture อ่ามันจะมี texture คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ เนี่ยตัว texture ตัวนี้มันเป็นตัวบ่งบอกอ่าเป็น signature ของมันว่าแตกต่างกับตัวอื่น กลิ่นนะครับกลิ่นก็ อ่ากลิ่นเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะกลิ่นคล้ายๆไอ้พวกของที่มันลมควันแซ่บๆนะครับ อ่ารสชาตินะเรามาลอง chilli นะฮะ Chilli ไม่ chilli เลยนะฮะไม่เผ็ดเลยอันนี้กูกินผิดรสเปล่าวะเนี่ยอันนี้ chilli แหละมันมีรสเผ็ดปลาแรมปลาแรมนะครับเนี่ยเนี่ยตัวแดงๆแบบนี้ chilli แน่นอน น้อยมาก มีรสเผ็ดติดปลายลิ้นหลังจากคุณกินเสร็จแล้วคุณจะรู้สึกซ่าๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่รสพริกแต่มันเป็นรสของผงชูรสแล้วก็ อ่าตัวนี้แซลมอนนะฮะ รสชาติแม่งตีกันอยู่ในปากกูเนี่ย อืม แซลมอนมันจะมีความมันๆอยู่ มันจะมีความมันๆอยู่นิดนึงแล้วก็กลิ่นที่ไม่เหมือนกันกับตัว chilli นะครับ บอกแล้วต้องกิน ไม่งั้นไม่รู้เรื่องอ่ะสองตัวเนี้ยดูด้วยตาไม่รู้เรื่องสีมันคล้ายกันมาก ส่วน lime เนี่ยนะเดี๋ยวดูว่ามันจะเปรี้ยวจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ว่ามันจะรสไหนแม่งก็รสมันฝรั่งทอดกูกินไปกินมาเริ่มคอแห้งแล้วเนี่ยอืม ตัว lime มันมีรสเปรี้ยวหลังจากที่คุณเคี้ยวๆแล้วกลืนไปแล้วคุณจะรู้สึกที่ตัวปลายลิ้นมันจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ว่าไอ้ตัว lime เนี่ยรสชาติค่อนข้างชัดว่ามันเปรี้ยวนะ อ่ะ หมดก่อนเลยเห็นไหมมิสานชอบเปรี้ยวนี่ไม่รู้ตัวเลยนะกินไปนะครับ อ่ะฟังคะแนนนะ เล three in one รสแซลมอนแซ่บซีดนะครับ กลิ่น พี่สันให้เจ็ดนะครับ จุดห้าแล้วกันนะมีจุดห้าด้วยนะครับ รสชาตินะครับ รสชาติพี่ซันให้แปด ให้แปดนะก็คือให้ passion เพิ่มเข้าไปเพราะว่าเป็นคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะครับอ่าชอบรสเปรี้ยวรสเผ็ดแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่ได้แซ่บอะไรขนาดนั้น มันอยู่ในถุงยกมันคลุกเคล้าปนกันนะ ตัวนี้มันเป็นแผ่นเรียบด้วยนะครับ ไอตัวนะมันเป็นแผ่นหยักตัว popcorn mix นะ แล้วก็รสสัมผัสก็ธรรมดาธรรมดาแบบสไตล์มันฝรั่งแผ่นเรียบนะครับก็ให้เจ็ด เจ็ดคะแนน ส่วนสีคะแนนพิเศษนะครับสีพี่ซันว่ามันสู้ตัว popcorn mix ไม่ได้สีไม่สวยเท่ามีสองตัวที่พี่ซันบอกแยกยากนะครับ chilli กับแซลมอนพี่ซันให้แค่สี่พอนะครับสี่เต็มห้า ต้องบอกทุกครั้งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูรายการรีวิวของพี่ซันเป็นครั้งแรก รายการรีวิวนี้ไม่ใช่รายการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ที่นำมารีวิวนะครับซื้อ ของมานะครับจ่ายเงินเอง แล้วตัวผู้รีวิวคือตัวพี่ซันเนี่ยยืนอยู่ข้างผู้บริโภคนะครับ ต้องการจะบอกกับสังคมว่าสินค้าที่มันนำมาขายเราเนี่ยมันใส่อะไรมาให้เรากินนะครับ มีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับ รสชาติเป็นอย่างไร แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่นะครับ นี่คือสาระสำคัญของรายการรีวิวพี่จะพูดตรงๆนะครับ แบบยืนอยู่ข้างผู้บริโภคเลยสำหรับสินค้าบางตัวที่มันนำเข้ามาจากต่างประเทศ หรือว่าหายากเป็นกระแส บางทีก็จะมีลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอคลิปตรงคำอธิบายประกอบนะครับ คลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada และ Shopee นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ แต่สำหรับตัวนี้ก็เบเบทั่วไปนะ เป็นรายการรีวิวมันฝรั่งนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบใครที่ชอบรายการรีวิวของพี่ซันก็กดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรายการรีวิวสำหรับคนดูใน YouTube พี่รวบรวมเป็น playlist ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ย้อนดูได้นะครับ สินค้าตัวไหนสนใจก็มีลิงก์สั่งซื้ออย่างที่บอกนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการรีวิวพี่ SALVIA the Magician รีวิวโดนใจไม่โฆษณา Until next time กินเกลี้ยงเหมือนล้างแล้วเลยเนี่ย